ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้านายกอุ๊งอิ๊ง
อืม
นะมามาถึงในช่วงที่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
โค้งสุดท้ายแล้วเรียกว่าต่อละ
โค้งสุดท้ายไม่ว่าจะออกซ้ายหรือออกขวา
อืม ครับ
ท่านมีหน้าที่มีฉากทัศน์ที่ต้องทำเยอะมากๆเนาะ
ครับ ครับ
ในฉากทัศน์ของตัวนายกเองถ้าพ้น
อืม รอด
ถ้าถ้าพ้นพ้นตำแหน่งพูดถึง
อ้าวถ้าถ้าไม่รอดอ่ะ
ถ้าไม่รอดถ้าพ้นตำแหน่งก็จะมีฉากทัศน์แบบนี้
ครับ อืม
คิดว่าใครจะมาต่อได้ได้บ้าง
ครับผม ครับผม
ถ้ารอดนะครับถ้ารอดพ้นจากข้อครหาทั้งหมด
อืม ยัง ยังมีภารกิจอีกเยอะมาก
ท่านก็ยังมีภารกิจอีกเยอะมากๆที่ต้องกลับมาทำงานการบ้านของท่านหนึ่งอย่างนั้นเลยคือเศรษฐกิจไทย
อืม
ที่ทรุดต่ำลงแล้ว
ครับ
กลับมาทำสักทีเถอะครับให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีสักทีนึง
อืม มีใช้ มีศักดิ์ศรี ใช่ครับผม
นะฮะเพราะว่าท่านเจอแต่ปัญหามรสุมเยอะมากมากมาย
อ่าครับผม มีมีแต่มีแต่แก้ปัญหาส่วนตัว
มีแต่แก้ปัญหาส่วนตัว
<laughs> ยังยังไม่เห็นแก้ปัญหาประเทศเลย
ถูกทุกวันนี้ท่านแก้ปัญหาส่วนตัวคุยต่างๆอะไรก็ตามเนี่ย
เออ เนี่ยปัญหาที่กำลังแก้อยู่คือปัญหาส่วนตัวนะ
เพื่อส่วนตัวทั้งนั้นเลย
อืม
ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้ท่านทำอะไรเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศเพื่อประเทศชาติแล้วหรือยัง
อืม ครับ
นะครับ
ครับผม
และในมิติในมุมของประชาชน
อืม
วันนี้เราก็รับฟังจากทางโพล
อืม
ของนิดาโพลแล้วนะครับว่าวันนี้ประชาชนเขามองอย่างไรแล้วบ้าง
ครับ อืม
กับการทำงานของนายกรัฐมนตรีปัจจุบันรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
สภาปัจจุบัน
อืม อืม
ว่าวันนี้แก้ไขปัญหาให้กับประเทศไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้ว
ครับผม
หรือยังวนเวียนอยู่กับปัญหาส่วนตัวปัญหาของตัวเอง
เออ
หรือคดีนู้นคดีนี้
ครับอืม
ของตัวเองทั้งนั้นเลยแล้ววันนี้การแก้ไขปัญหาของประชาชนอยู่ตรงไหนแล้ว
อืม ครับผม ครับ
ถึงไหนแล้ว
ครับผม
ท่านทำงานได้ดีแล้วหรือยัง
อ่า
ซึ่งวันนี้ก็คือทั้งหมด
ใช่ของ
ของเชฟอิดของเราในวันนี้วันอังคารที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
อ่า ครับ อีกสองวันอีกอีกสองวันให้ถ้อยคำแถลงแล้วก็ยี่สิบเก้าหลังจากยี่สิบเก้าเราอาจจะมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ ถูก
ใช่ไหมครับเพื่อจะมาวิเคราะห์ต่อว่า
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด